ฮามาสตอบรับแผนสันติภาพทรัมป์บางส่วน ขณะที่ทรัมป์สั่งอิสราเอลหยุดทิ้งระเบิดใส่กาซาทันที ล่าสุดอิสราเอลเผยกำลังเตรียมดำเนินการตามแผนขั้นแรกของทรัมป์คือการปล่อยตัวประกัน เมื่อวานนี้ฮามาสได้ออกแถลงการตอบแผนสันติภาพ 20 ข้อของทรัมป์ตกลงยอมรับแผนสันติภาพของทรัมป์บางส่วน เพื่อจบสงครามกาซาซึ่งรวมถึงการปล่อยตัวประกัน แต่คำตอบของฮามาสยังไม่ได้แตะประเด็นสำคัญที่แก้ยาก อย่างการให้ฮามาสปลดอาวุธ แถลงการของฮามาสไม่ได้ตอบว่าจะยอมหรือไม่ยอมปลดอาวุธ และทำให้ฉนวนกาซาปลอดทหารหรือไม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สหรัฐและอิสราเอลต้องการ แต่ฮามาสก็เคยปฏิเสธมาก่อนแล้ว แถลงการตอบของฮามาสดังกล่าวยังไม่ได้ตอบด้วยว่าฮามาสจะตกลงหรือคัดค้านการถอนทหารอิสราเอลออกจากกาซาเป็นแบบขั้นๆ แต่จุดยืนของฮามาสตลอดมาคือต้องการให้อิสราเอลถอนทหารทั้งหมดออกจากกาซาทันที แถลงการฮามาสล่าสุดระบุว่าต้องการการเจรจามากกว่านี้ในประเด็นสำคัญข้างต้น ในเวลาต่อมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเขียนลงสื่อสังคมออนไลน์ในวันเดียวกันว่าวันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่หลังฮามาสยอมรับแผนสันติภาพ 20 ข้อของทรัมป์บางส่วน และสั่งอิสราเอลต้องหยุดทิ้งระเบิดใส่ฉนวนกาซาทันที เพื่อให้สามารถปล่อยตัวประกันได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็ว ทรัมป์ระบุต่อไปว่าดูจากแถลงการของฮามาสแล้ว ทรัมป์เชื่อว่าฮามาสพร้อมสำหรับสันติภาพที่ถาวร พร้อมขอบคุณผู้นำชาติอาหรับในความช่วยเหลือและการทำงานหนัก ล่าสุดสำนักนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลแถลงเมื่อเช้าวันนี้ว่าอิสราเอลกำลังเตรียมดำเนินการในทันทีตามแผนขั้นแรกของทรัมป์ในการปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลในฉนวนกาซาหลังจากการตอบรับของกลุ่มฮามาสสำนักนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูกล่าวว่าอิสราเอลจะยังคงทำงานอย่างเต็มที่ร่วมกับประธานาธิบดีและทีมงานเพื่อยุติสงครามตามหลักการที่อิสราเอลกำหนดซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของประธานาธิบดีทรัมป์